วันนี้ Luxman Thailand ครับจะพาทุกท่านมารีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Volvo นะครับนั่นคือรุ่น S หกสิบ และ V หกสิบ ครับ
ไป โอ้โห โอ้โห แบบ launch control เลยนะครับ
มาดูประวัติรถ Volvo S หกสิบ และ V หกสิบ กันสักนิดหนึ่งนะครับ Volvo เริ่มเปิดตัว Generation ที่ หนึ่ง ของ S หกสิบ รถแบบ สี่ ประตูซีดานขนาดกลางของค่ายในปี สองพัน ถึง สองพันเก้า ครับ ต่อมาในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบแปด ครับ ก็ได้ออก S หกสิบ ใน Generation ที่ สอง ครับ และล่าสุดนะครับ Generation ที่ สาม นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปในปี สองพันสิบเก้า และเพิ่งจะมาเปิดตัวในบ้านเราเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ นอกจากนี้ยังมีรถแบบ Station Wagon นะครับนั่นคือรุ่น V หกสิบ ที่ถูกเปิดตัว Generation ที่ หนึ่ง ในปี สองพันสิบ จากนั้นในปี สองพันสิบสอง ครับมีการออกรุ่น Plug-in Hybrid ต่อมาในปี สองพันสิบสี่ มีการ Facelift เป็นครั้งแรกครับ และหลังจากนั้นปี สองพันสิบห้า ครับก็มีการออกรุ่น Cross Country ครับ เป็นรุ่น Station Wagon แบบยกสูงนั่นเองครับ ต่อมาในปี สองพันสิบแปด นะครับ ทางบริษัทก็ได้ออกรุ่น Generation ที่ สอง ครับ มีให้เลือก สอง รุ่นหลักนั่นคือ V หกสิบ และ V หกสิบ Cross Country ครับ สำหรับ trim การตกแต่งของรถนะครับ มีให้เลือกตั้งแต่รุ่น Momentum R-Design Inscription Cross Country และ Polestar ครับ ซึ่งในครั้งนี้ครับผมมีโอกาสได้ทดลองขับทั้งสองรุ่นครับ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
แล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ อยู่ที่งาน Volvo Driving Experience นะครับ เรียกว่ามีทุกรุ่นทุกแบบให้เราได้ลองกันเลยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ยศครับพี่ยศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ยศดูแลด้าน Product และ
และเทคนิคครับ
Technical ต่างๆของ
ครับ
Volvo วันนี้เดี๋ยวขอถามพี่ยศอย่างหมดเปลือกกันเลย
ครับ
นี่คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดทั้งแรงทั้งราคานี่ก็สุดว้าวเลยนะครับ
ครับ
ระบบ safety นี่หายห่วงอยู่แล้ว เพราะ Volvo นี่ทุกชีวิตปลอดภัยใน
ใช่ครับผม
Volvo สโลแกนดั้งเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ รูปทรงก็เป็นซีดานปกตินะครับ มีสีให้เลือกประมาณ ห้า สี กำลังขับนี่จะเป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid Twin Engine
อ๋ออันนี้เป็น plug-in hybrid นะครับ คือเสียบปลั๊กชาร์จได้
ครับผม ใช่ครับผมอยู่ช่องนี้
นี่ช่องนี้นะครับก็คือมีมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ
ครับ
ร่วมกับเครื่องยนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม เนื่องจากมันเป็น Twin Engine คำว่า
ครับ
twin คือคือมีขับหน้าด้วยเครื่องยนต์ ขับหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ตรงกลางเราจะมีแบตเตอรี่ ในรถรุ่นนี้ถือว่าเป็น best in class ในการวางแบตเตอรี่เลยเพราะอยู่ตรงกลางนะครับ
ครับ
ไม่ไปถ่วงท้ายนะครับ
อ่าก็คือ balance น้ำหนักได้
มอเตอร์จะขับอยู่ที่ล้อหลังนะครับ วางอยู่บนเพลาหลังนะครับเครื่องยนต์จะขับที่ล้อหน้า
ฮะ
ด้วยระบบแบบนี้จึงทำให้สามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้นะครับ แล้วก็มีโหมดใช้งานได้ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่ all wheel drive pure mode ขับแบบไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Hybrid แล้วก็ off road นะครับ off road ก็จะใช้ต่อเมื่อลื่นกว่า
อืม
all wheel drive
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ก็คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
ใช่ครับผม
การขับด้วย อี วีไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยขับได้สักกี่กิโลครับ
ครับ ครับ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า กิโลขึ้นอยู่กับสภาวะ
โอ้โหเกือบห้าสิบเลยนะ
ครับ ขึ้นอยู่กับสภาวะรถติดไม่ติดอะไรพวกนั้นครับ
อ่าก็คือเหมือนเราวิ่งในเมือง เราก็สามารถที่จะไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ใช่ครับผม
ไม่มีมลพิษเลย
ใช่ครับผมแต่
แต่ถ้ามันหมดก็มันก็จะชาร์จ
มันหมดก็วิ่งน้ำมัน
อ่าวิ่งน้ำมัน
แล้วเราก็สามารถกดชาร์จได้ Volvo เป็นแทบจะเป็นรถรุ่นเดียวที่ที่กดปุ่มชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยจากเครื่องแต่ก็จะกินน้ำมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
อ่า ก็คือใช้เครื่องยนต์เนี่ยมาปั่นไฟเข้า
ปั่นไฟเข้าใช่ครับ
อืม เดี๋ยวเราจะดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ นี่ฮะเครื่องยนต์ครับ
ครับอันนี้คือตัวเครื่องยนต์นะครับ
เครื่องยนต์เป็นขนาดเท่าไหร่ครับ
เป็นขนาด สองพัน ซีซี ครับ
สี่สูบ
แรงม้ารวมทั้งมอเตอร์ทั้งเครื่องยนต์ สี่ร้อยเจ็ด
สี่ร้อยเจ็ด แรงม้านะครับ เออมันแรงไปไหมฮะ
ก็ Volvo มองไม่ได้มองว่าแรงอย่างเดียวนะครับมองว่าในการเร่งแซงมันช่วยเรื่องความปลอดภัยในบางครั้ง
อ๋อ ก็คือมีพลังที่เผื่อสำรองไว้เลย
ครับ พร้อมจะแซงฉุกเฉิน
นะครับ พร้อมจะแซง แต่จริงๆอ่ะ
ใช่ครับผม
ถ้าตัวมันเองเนี่ย
ตัวมันเองประมาณสามร้อยกว่าๆครับ
สามร้อย กว่าอยู่แล้วเหมือนว่าเขาเรียกว่า
เป็นเครื่องยนต์เบนซินมี supercharger บวก turbocharger
supercharger บวก turbocharger
ครับ supercharger ช่วยทำงานรอบต่ำดีขึ้น
คืองงฮะ อ๋อ
แก้ข้อเสียของเทอร์โบต่ำ ทำงานไม่ดีใช่ครับผม
turbo lag ใช่ไหมฮะอ๋อ ที่ชื่อของรุ่นใช่ ไหม Twin Engine นั่นเองครับ
Twin Engine ใช่ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมมอเตอร์ตัวหน้านะครับมอเตอร์ตัวหน้าก็ทำหน้าที่สตาร์ทเครื่องช่วยขับกรณีที่ใช้ All Wheel Drive แล้วลื่นมากแล้วเครื่องยนต์มันตอบสนองไม่ทันก็ช่วยได้นะครับ
อ๋อ ฮะ
พร้อมทั้งตัวชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปใน สิบสอง โวลต์ด้วยครับเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะครับปั๊มน้ำก็ไฟฟ้าครับผม
นะฮะ เป็นไฟฟ้า หน้ากระจังเห็นบอกว่าก็ปิดเปิดได้อีก
ด้านในมันจะมีแฟบนะครับสิ่งแรกที่วิศวกรคิดก็คือเรื่อง aerodynamic เวลาปิดมันจะดีกว่า
อ่า มันจะลื่นลมกว่า
อันนี้ที่หนึ่งครับอันที่สองจะช่วยให้เครื่องยนต์ถึงอุณหภูมิการทำงานเร็วขึ้น
ครับ ก็มีกล้องรอบคัน
อันนี้กล้องกล้องรอบคันครับผมตัวหน้านี่จะเป็นตัวที่ใช้ในระบบ
ไหมฮะ
safety ค่อนข้างเยอะนะครับใช้พร้อมร่วมกับเรดาร์ด้านหน้านี่ครับด้านหน้าใช้ร่วมกันครับผม
ครับ อ่า ใช้ร่วมกัน มีเซ็นเซอร์อีกด้วยนะฮะด้านล่างมีเซ็นเซอร์นะครับ
ครับผมเซ็นเซอร์ อันนี้สำหรับระบบช่วยจอดครับ
อ่า
ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบ Active High Beam หมายความว่าเปิดไฟสูงไม่ได้เลยถ้าเรดาร์กับกล้องตรวจจับว่าข้างหน้ามีรถก็จะเป็นไฟต่ำพอรถไม่มีปุ๊บก็เป็นไฟสูงเพื่อที่ความปลอดภัยได้เห็นชัดๆไม่แยงตาครับครับ
อ๋อ ปรับเอง ไม่ไปแยงตาชาวบ้าน อ่า นี่คือ daytime running light ครับ ที่เป็นรูปค้อนนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องลมเหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอ่อเนื่องจากว่าระบบไฮบริดนะครับมันจะมีระบบมีหม้อน้ำอยู่สองตัว
อ่า
ตัวกลางคือหม้อน้ำเครื่องยนต์
ตัวกลางหม้อน้ำใหญ่
อันนี้คือหม้อน้ำสำหรับระบบไฮบริดครับผม
อ๋อ
นอกจากนอกจากระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วในชุดระบายความร้อนไฮบริดยังมีระบบแอร์ไปทำความเย็นให้น้ำด้วยเพื่อที่รักษาแบตเตอรี่ให้อายุยืน
อ๋อ ก็คือแบตเตอรี่นี่ต้องพยายาม
ต้องพยายามรักษา ยี่สิบห้า
รักษา
ไม่เกิน สี่สิบ ครับ
องศาเซลเซียส
สี่เซลเซียสใช่ครับ
โอเค ถ้าหนาวไปก็ไม่ดีร้อนไปก็ไม่ดีถูกไหมฮะอ่าต้องกลางๆนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ครับ
อ่ามาดูล้อกันนิดหนึ่งฮะ เท่ากันทั้งสี่ล้อไหมฮะ
เท่ากันครับผมเท่ากัน
เท่ากันนะฮะ Continental นะครับ
ครับผม Premium Contact นะครับไซส์สอง
อ่าขนาด
สาม ห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้าโอเค อาร์ สิบเก้า
ใหญ่ฮะล้อใหญ่นะครับก็
จานเบรกก็
ลาย
สิบเก้า นิ้ว
จานเบรก สิบเก้า นิ้วครับดิสเบรกนะฮะ
ครับ
ก็จัดเต็มนะฮะ
ครับผม หน้าและหลังครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันฮะข้างในข้างในก็โหเบาะสวยงามนะครับมี trimming ที่แตกต่างกันครับหนังมีความเนียนเนียนนุ่มนะฮะผิวสัมผัสตรงนี้หนังแท้นี่เนียนนุ่มเลยหนังเป็นอะไรฮะ
ครับ ตรงกลางเป็นหนังแท้นะครับ
เป็นหนังแท้แล้วก็สลับ
เอ่ อ ข้างๆเป็นผ้า
อันนี้สไตล์ของสแกนดิเนเวียนนะครับ
ใช่ครับผม
เป็นผ้า นะฮะแล้วก็มีปัก R Design นะครับตรงนี้ที่หัวหมอนเนี่ยฮะ
ครับ
เนี่ยนะฮะ
ตรงนี้ก็จะมีระบุ R Design ครับ
อ๋อนี่ฮะ นี่คือรุ่นก็คือสปอร์ตนั่นเองมี paddle shift ที่พวงมาลัยเลยติดกับพวงมาลัยเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับผม
สวยงามฮะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยใช่ไหมฮะ
เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับ
ปรับได้แบบครบ
ปรับได้ครบทุกทิศทางครับ
ทุกตำแหน่ง นะฮะสามารถเลื่อน support ที่นี่ฮะยืดมาได้นะฮะ กดตัวตรงนี้ครับ นะฮะ หลังด้วยหลังก็สามารถดันเบาะนี่ครบครบจริงๆนะครับโอ้โหพวงมาลัย multifunction ครับดีไซน์
ด้านนี้ไว้สำหรับควบคุม
ปุ่ม Cruise Control
Cruise Control ครับผมเป็น
ฮะ
Adaptive Cruise Control หรือจะเลือกเป็นแบบไม่
Adaptive
Adaptive ก็ได้ คล้ายๆ Auto Pilot นะครับ
ปรับระยะห่างจากคันหน้าได้
ครับ ฝั่งนี้ก็ควบคุมพวก
นี้
Entertainment วิทยุ
วิทยุต่างๆฮะ
โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ใช้เสียงสั่งงานได้ครับ
โทรศัพท์สั่งด้วยเสียง ครับ
แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าภาษาอังกฤษนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็เป็น ที่ปัดน้ำฝน
ข้างขวาปัดน้ำฝนครับ
อ่า
ข้างซ้ายไฟเลี้ยว
ซ้ายไฟเลี้ยวและไฟไฟใหญ่ไฟสูง
ครับ ครับ ที่เมื่อกี้บอกว่า Active High Beam ก็คือเลือกเลือกเลือกมาตรงตรงบนสุดเนี่ยครับ
ฮะ ครับ
หน้าจอจะขึ้น Active High Beam ก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับ
อ๋อ ฮะแล้วก็มาถึง
อันนี้เขาเรียกว่าหน้าจอกลางนะครับ
หน้าจอ แบบตั้งใช่ไหม
ก็จะเป็น ใช่ครับผมเป็นระบบ Sensus Connect เกาจุดสอง
กี่นิ้วฮะ เป็นกี่นิ้วครั้บ
นะฮะ
เก้าจุดสอง นิ้วครับ
ครับ Sensus Connect จะมี
ทัชสกรีนด้วยไหมฮะ
ทัชสกรีนครับ
อ่า
ต่อเข้ากับมือถือได้นะครับ ต่อมือถือได้
ได้ได้ Apple CarPlay
Apple CarPlay ครับ
Android Auto ไหมฮะ
Android Auto เนื่องจากว่า Android ยังไม่ยอมให้คนใช้ในไทยใช้
อ๋อ
นะครับ แต่รถ
ก็ยังไม่ได้
มีพร้อมครับผมสามารถควบคุมแอร์ได้นะครับ
อ่าก็สวยงาม อ่า
แอร์ของเราเป็นระบบ Clean Zone Package กรณีรถใหม่นะครับ ถ้าคนใช้แพ้กลิ่นรถใหม่ หรือมันมีสารระเหยจากการผลิตโดยรถทั่วไปนะครับ จะมี
อ่า
เวลาเราเข้ารถเราก็กดรีโมท
ฮะ
มันก็จะเติมอากาศเข้ามาในรถหนึ่งนาทีนะครับ
เติมออกซิเจนหรือว่า
เติมออกซิเจนเข้ามาหนึ่งนาทีครับ
อ่าเข้ามาในรถก่อนหนึ่งนาที
ใช่ครับผม เสร็จแล้วการใช้งานของแอร์ก็คือโดยปกติเนี่ยแอร์มันจะมีปุ่ม Recirculate นะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นมาตรฐานคนใช้รถยุโรปนะครับเขาจะเปิดให้กลิ่นข้างนอกเข้า เราจะมีระบบ Clean Zone ก็คือจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ด้านหน้า เมื่อไหร่ที่มีมลพิษจะปิดไหมจะจับมลพิษใช่ครับ
มันจะตรวจจับก่อน
พร้อมทั้งกรองแอร์ของเราสามารถกรองได้ต่ำสุด ศูนย์จุดสาม ไมครอน เพราะฉะนั้น
ศูนย์จุดสาม ไมครอน
พี เอ็ม สองจุดห้า
พีเอ็ม สองจุดห้าสบาย
กรองได้สบายครับ
กรองได้สบายอันนี้ปลอดภัย
ครับผม
นะครับแต่อย่าเปิดใช่ไหมห้ามเปิดกระจกนะครับ
<laughs> ครับ
นี่ฮะดีไซน์ตรงนี้ นะครับสวยงามนะฮะวางแก้วแต่ผมชอบเกียร์มากๆเลยเนี่ย
ครับเกียร์เป็น
เกียร์แบบน่า รักมากเลย
Shift by Wire ครับผม
เล็กๆน่ารักนะฮะ
ครับ
Shift by wire หมายถึง
Shift by wire ก็คือสมัยก่อนเวลาเกียร์ออโต้เวลาเราเข้าเกียร์คือเราต้องไปกระตุกสายกลไกไปขยับเกียร์แต่นี้ก็คือ
อ่า ไฟฟ้านั่นเอง
ไปแตะไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าไปสั่งให้มอเตอร์ขยับเกียร์นี่เป็นปุ่มสตาร์ทและดับรถใช่
อืม อ่า เอา ปุ่ม start
ครับผมสตาร์ทก็บิดขวาครับ
start stop มาถึง อ๋อ start ใช้บิดไม่ได้กด
ไม่ได้กดครับ
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ครับผม
เพิ่งรู้นะครับใช้บิดเอาฮะ
ครับ ใช้บิดเอาครับถ้าดับอีกทีก็บิดอีกทีหนึ่งก็ดับอันนี้คือดับ
บิด อ๋อขอคือดับ แต่นี่คือสตาร์ท
ใช่ครับผม
อ๋อ มันสตาร์ทแล้วฮะ นี่ไม่ได้ยินเสียงเลยเลย
นี่สตาร์ทแล้วเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่
อ๋อ มีแบตเตอรี่อ๋อลืมไปไฮบริด
มันใช้ พลังงานไฟฟ้าก่อน
ใช้ไฟฟ้าล้วนตัดครับ
ครับ
เป็นดิจิตอล ที เอฟ ที ทั้งหมด
ใช่ครับผม
นะฮะ Drive Mode
อันนี้ได้โหมดครับผมพอกดปุ๊บจะให้เลือกจะเอาแบบไหน
อ๋อ
ครับ
Hybrid Power
ครับอันนี้ก็คือ All Wheel Drive ที่เมื่อกี้บอกว่าเป็น Electric All Wheel Drive ครับ
All Wheel Drive เอ้ย อ๋อ นี่เครื่องติดละ
เมื่อไหร่ที่เป็น All Wheel Drive เครื่องจะติด
อ่า เครื่องจะติดละ
ครับเมื่อไหร่ที่เป็น Power เครื่องจะติดเมื่อไหร่ที่เป็น
อืม
Pure กับ Hybrid จะดูก่อนว่าแบตเตอรี่พอไหมถ้าพอก็ใช้ไฟเสร็จแล้วมันก็ยัง
เพียว มีไหมอ่า
confirm ได้ด้วยที่ตรงนี้ฮะว่าอ๋อคุณเลือกไฮบริดนะ
ฮะ ไฮบริด
ครับ
ครับ ซึ่งก็จะมีเหลือเท่าไหร่ฮะ พลังงาน
ตอนนี้เหลือประมาณแบตเตอรี่เหลือหนึ่งส่วนสี่
หนึ่งส่วนสี่
ของทั้งลูกนะครับก็
ดูตรงไหนฮะ
หนึ่งส่วนสี่ก็คือด้านนี้ครับ
อ๋อ ด้านนี้ฮะ
จะวิ่งได้ประมาณเก้ากิโล
อ๋อ วิ่งได้เก้ากิโล
ตอนนี้แบตเตอรี่ไม่เต็มเพราะว่าจอดโชว์หลายวันแล้ว
อืม อ๋อฮะ
ครับ
ดีไซน์สวยงาม มีคลิกแบบ knurling knurling
สไตล์สแกนดิเนเวีย น ครับ
ก็คือมี texture นะฮะปุ่มเนี่ย
ครับ
เหมือนเจียระไนนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ photo hold
ออโต้โฮครับ
นะฮะ ส่วนด้านบนเป็นไงฮะ sunroof
Panoramic
panoramic
แต่เมืองไทยคงจะร้อนหน่อยมั้งนะ
ร้อนนะครับ ก็นี่อะไรฮะเนี่ย
อันนี้ไม่มีอะไรครับ
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรตัวนี้
มีซ็อกเก็ต
ครับสำหรับ สิบสอง โวลต์ power outlet
สองโวลต์นะครับ
ครับผมอันนี้เป็นซุ้มที่มันหุ้มแบตเตอรี่ไว้นะครับ
อ๋อที่บอก
ใช่ครับผม
มันก็จะสูงขึ้นมานะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็กรณีจะต่อโทรศัพท์
เกะ
sync กับรถก็ต้องใช้รูนี้นะครับ
อ๋อ ต่อโทรศัพท์
ครับ
นะเป็นเหมือน ยู เอส บี ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ที่หน้าจอรถเองก็มีแผนที่ของตัวเองด้วยเหมือนกันถ้าจะเลือกใช้นะครับ
ฮะ อืม ดูพื้นที่ด้านหลังนะครับ นี่นะฮะ โอ้โห เหลือฮะเหลือ
ยังมีสเปซนะครับ
ครับ leg room knee room นะฮะ
ครับเบาะหลังก็มี ISOFIX ครบนะครับ ISOFIX
อ่า มีใส่เบาะเด็กนะฮะ แล้วก็สามารถปรับลงมาได้นะครับ
อันนี้เป็นที่วางแก้วครับผม
อ่า ที่วางแก้วก็สามารถกดนะครับ มีที่วางมือถือ
ครับ ครับ
ด้านหลังสามารถ เอ่อ เปิดได้ใช่ไหมฮะเพื่อใส่ของ
เปิดได้นะครับแต่มันอาจจะใหม่อยู่ฟิตหน่อยสำหรับล้วงของหรือใช้ของยาว
อ๋อ อ่าใช้ยาว
วางไปนี้ครับ
วางวางสกีนะครับเบาะพับมาได้ไหมฮะ
ครับ ได้ได้ครับผม
เอาพับเบาะเรียบได้
ครับผมขอโทษนะครับ
ฮะ โอ้
คุยโทษครับ
เป็นไฟฟ้าฮะ
เป็นไฟฟ้าครับ
อ๋อ เนี่ยฮะ สามารถพับเรียบได้
กรณีของยาวแค่นี้แต่มีคนนั่งด้วย
ครับ เนี่ยเดี๋ยวลองพับดู
หรือจะสองส่วนก็ได้ครับผม
สองส่วนเลยนะครับ อ๋อไม่เดี๋ยวนะมองไม่เห็น
ได้แล้วครับ คือมีข้างเดียว
พับเรียบได้
มีข้างเดียวสั่งพร้อมกันแต่ถ้าถ้าเราดันไว้มันก็จะไม่ลงครับ
อ๋อ ฮะก็สะดวกดีขนของได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ท้ายรถเป็นไงครับท้ายรถเป็นไฟฟ้าไหมฮะ
ท้ายรถก็เปิดแมนนวลครับผม
เอาเหรอ
ใช่แต่ถ้าจะล็อกเลยก็กดปุ่มนี้แล้วก็ดึงลงมันก็ล็อกทั้งคันเลยแต่จริงๆแล้วขึ้นไม่ใช่ไฟฟ้าขึ้นด้วยแรงสปริงของมัน
นะ อ๋อเคลื่อนด้วยนะสปริง
ครับผมเนื่องจากมันใส่มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ได้เพราะช่วงมันสั้นตรงนี้
เอา อ่า
ในแง่เทคนิคนะครับ
อ่าแต่ถ้ากดนี่คือล็อกแล้วก็แล้วก็ลงมาเอง
ถ้ากดนี่คือล็อกแล้วพอลงปุ๊บมันก็จะล็อกรถเลย
อ๋อแต่ก็คือมันไม่ใช่ไฟฟ้าไว้ง่าย
ไม่ใช่ไฟฟ้าใช่ครับ
ก็เป็นแมนนวลนะครับ
ครับ
ท่อท่อจริง
ท่อจริงครับ
เป็นท่อคู่ท่อจริงสองข้าง
ครับ
ซ้ายขวานะครับไฟหลัง
ก็เป็น แอล อี ดี ครับ
ไฟหลัง แอล อี ดี ครับ
แอล อี ดี ครบเส้นนี้ก็เป็นไฟหรี่
อ่า
ครับพวกนี้ก็เป็นไฟเบรกนะครับไฟเลี้ยวไฟถอยครับ
เป็นรูปคล้ายๆตัว E ใช่ไหมฮะ
ที่เติมน้ำมันครับผมก็
ที่เติมอยู่ตรงนี้
มีตัวล็อกข้างหน้าต้องกดปุ่ม
อ๋อต้องกดปุ่มตัวล็อก
ครับ ข้างขวา
ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
นี่นะฮะที่เติมน้ำมัน
ตัวล็อกก็เป็นสไตล์เพื่อความปลอดภัยนะครับไม่มีฝาล็อก
ไม่มีฝาละ อืม
ข้างในจะมีสองชั้นเวลายัดต้องยัดให้สุดครับ
อ่าเป็นรุ่นใหม่ละ
การการระเหยของน้ำมันเพื่อสิ่งแวดล้อม
แล้วน้ำมันเติมอะไรได้บ้างครับ
น้ำมันแนะนำเก้าสิบห้าครับ
แก๊สโซฮอล์เก้าห้าได้ อียี่สิบ
ครับผม อี ยี่สิบ ตามคู่มือไม่ได้แนะนำครับครับผม
ไม่แนะนำอียี่สิบ อี แปดห้า ไม่แนะนำ
ไม่แนะนำครับ
นะครับ ส่วนที่เติมด้านหน้าก็คืออยู่ด้านหน้า
ครับผม
ด้านซ้ายหน้า
อันนั้นคือเติมไฟครับ
เติมไฟเสียบปลั๊ก
ครับ
ปลั๊กเนี่ยเสียบแล้วนานแค่ไหนครับถ้าเสียบปลั๊กบ้านเลย
ถ้าแบตหมดทั้งลูกเลยนะครับ
อ่า
สี่ชั่วโมงครับ
เอาสี่ชั่วโมงเองอ๋ออ๋อมันเป็นเป็น
ครับ แบตเตอรี่เป็นไฮบริด
ไม่ใหญ่
สิบเอ็ดจุดหก
อ่า
กิโลวัตต์อาว
สิบเอ็ดจุดหก กิโลวัตต์อาวก็คือไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ ครับ
ก็นอกจากรุ่นซีดานแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เรายังมีรุ่น
วี หกสิบ
V หกสิบ ก็คือรุ่น
ครับ
Station Wagon
ใช่ครับผม
นะครับซึ่ง
เตะประสงค์กว่า
สวยและอเนกประสงค์
ครับ
นะครับจุดแข็งของ Volvo ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมครับผม
รุ่น V ไซส์จะยาวกว่า
ยาวกว่านิดนึงครับผม
ยาวกว่าซีดานนิดนึงนะครับ
ครับ ส่วนตัวนี้ประตูหลังเป็นไฟฟ้า
ด้านหลังเป็นไง เอาเป็นไฟฟ้าละ
ทั้งขึ้นและลงครับ
นี่อันนี้ไฟฟ้าครับ อันนี้น่าใช้นะฮะ
ตอนลงก็กดได้เหมือนกันครับ
ลงก็กดหรือเตะได้ใช่ไหมฮะ
ได้เหมือนกันครับ
มีเตะ
แต่เตะแต่เตะต้องแม่นๆหน่อยนะครับต้องตรงตัว V
อ๋อต้องตรงตัว V นะ
ครับเพราะเขาทำมาเพื่อว่ากันอะไรเดินเฉียว
อ่าเนี่ยฮะ
อันนี้คือสายชาร์จไฟ
ข้างในกว้าง นี่คือสายชาร์จไฟครับ
ครับที่มากับรถครับ
อืม
ก็คือ ก็คืออันนี้ไปเสียบ ที่ที่ปลั๊กบ้านนะครับอันนี้ก็เสียบเข้าช่องเมื่อกี้ด้านด้านซ้ายของรถ
อ๋อเสียบปลั๊กบ้านนะฮะ อ่า ใช้เวลาไม่สี่ชั่วโมงเท่านั้น
สี่ชั่วโมงถ้าแบตหมดครับผมถ้าแบตเหลือครึ่งลูกก็จะเร็วขึ้นครับ
ครับ อืมก็วิ่งได้ประมาณสักห้าสิบกิโลใช่ไหมฮะประมาณนะ
ครับ ผมประมาณนั้นครับ
ก็เป็นอะไรที่สะดวกสบายนะครับ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นรุ่น
ที แปด Twin Engine เหมือนกันครับ
Inscription
อันนี้เป็น Inscription เป็นรุ่นตกแต่งเป็นชื่อตกแต่ง
Inscription ชื่อตกแต่งก็คือหรูหรา
จะหรูจะมีโครเมียมเยอะใช่ครับผม
มาพูดถึงราคากันบ้างนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ คัน V หกสิบ Inscription เนี่ยราคานี่ครับ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเทียบกับตัว
เอสหกสิบ จะถูกกว่า
เอสหกสิบเอส หกสิบ ราคานี่ดีมากเลยเปิดตัวนี่ดีมากเลย
ต่ำกว่า ครับ
ก็คือราคาอยู่ที่ สองล้านเท่าไหร่ฮะ
ตัวถูกสุดสองล้าน สองจุดหนึ่งเก้า ครับ
สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ตัวเริ่มต้น
ตัวเริ่มต้นใช่ครับ
เป็น R Design หรือเป็น
เป็นโมเมนตัมครับ
O Momentum
ครับ
แต่ถ้า R Design ก็จะเพิ่มขึ้นหน่อยนึงใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับ
ส่วนการตกแต่งก็จะแตกต่างกันใช่ไหมฮะด้านใน
ถ้าเป็น Inscription จะหนังหนังทั้งตัวครับ
เป็นหนัง เน้นหนัง
ครับผม
เนี่ยฮะจะเน้นหนังแท้ทั้งตัวเลยนะครับ ดูหรูหราฮะดูหรูหรานุ่มนวลนะครับ น่าใช้สำหรับรถครอบครัวเลยฮะ อันนี้สวยงามครับ
เห็นเขาว่าว่าพ่อบ้านใจกล้าใช่ไหมสี่ร้อยเจ็ด
พ่อบ้านใจกล้า สี่ร้อยเจ็ดแรงม้า
สี่ร้อยเจ็ดแรงม้า
นะครับ อันนี้คือรถของพ่อบ้านใจกล้าจริงๆนะครับ อย่างแท้จริงครับ
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้ลองนะครับ สมรรถนะของรถทั้งสองรุ่นนี้นะครับ
ของจริงกันเลย ในสนามครับ
ในสนามนะครับวันนี้
โดยผู้เชี่ยวชาญแนะนำเลย
ตอนนี้เราจะมาลอง Volvo V หกสิบ ครับ รถยนต์สำหรับพ่อบ้านใจกล้าครับ นี่คือรถ Station Wagon นะครับ ที่มีความอเนกประสงค์ สามารถพาครอบครัวไปได้ทั้งครอบครัวครับ ด้านหลังสามารถบรรทุกสัมภาระนะครับ ไปต่างจังหวัดได้อย่างสบายมากครับ รถรุ่นนี้มีความคล่องตัวครับ นี่คือสถานีที่เราสามารถขับนะฮะเหมือนการใช้งานบนถนนปกตินะครับ ที่มีความวกไปวนมานะครับขับแบบ Double Circle ครับฟ้าบโอ้โห การเข้าโค้งครับ ว่ามีความมั่นใจเลยครับ การเข้าโค้งกดคันเร่งกันเลย ยาวๆไปครับ อาการ torque steer ถูกแก้ไปอย่าง เรียกว่าหายไปหมดแล้วนะครับ โอ้โห สี่ร้อยเจ็ดแรงม้านี่ มันมาแบบตามสั่งจริงๆครับลองอัตราเร่งกันอีกรอบนะครับ ไป โอ้โห โอ้โห เร็วจริงๆ สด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 ๆครับ อือหือโอ้โห โอ้โห อือหื เข้าโค้งนี่แบบจิกเข้าไปเลยครับ lane change ครับ ยอด ไป เอาไว้ ขวาครับ โอ้โห สุดยอดครับ มันจริงๆ บอกได้เลยว่านี่คือรถ ของพ่อบ้านใจกล้าอย่างแท้จริงเลยนะครับคันนี้ Volvo V หกสิบ ครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็มาทดสอบ Volvo สอง รุ่นเลย เปรียบเทียบกันเลยระหว่างซีดานกับ Station Wagon ซึ่งวันนี้เราก็เจอน้องฮาร์ดครับยูทูบเบอร์รุ่นใหม่มาแรงครับ จากช่องอะไรครับ
ช่องคาเนสครับผม
ช่องคาเนสนะฮะ
ลองเข้าไปเช็คกันได้
ไปดูกันได้เลยครับ วันนี้อยากถามน้องฮาร์ดฮะได้ลอง
ครับ
สอง รุ่นแล้วทั้งซีดานและ
ผม
Station Wagon เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมว่าในตัวซีดานเนี่ย Volvo ชัดเจนเลย จูนช่วงล่างมาสปอร์ตกว่า
ครับ
และทีนี้เนี่ยเวลาผมลองตัว เอส หกสิบ ถ้าไม่ถ้าพี่ไม่ต้องการ practicality
อ่า
อรรถประโยชน์ของวิธีเก็บสัมภาระของตัว Station Wagon
ครับ
ขับตัวนี้สนุกกว่า agility สูงกว่า
สนุกกว่า อ๋อ
เลี้ยวโค้งอะไรมั่นใจกว่า
มั่นใจกว่า
มั่นใจกว่าเยอะเลย แต่ว่าตัว
ฮะ
Station Wagon เนี่ยช่วงล่างข้างหลัง ผมรู้สึกว่ามีแอบ เด้งๆนิดนึงเด้งๆนิดนึงข้างข้างหลังเนี่ยมันต้องเซตให้แข็งกว่าแล้วเพราะว่าน้ำหนักข้างหลังเขาสูงกว่า
อ๋อเด้งๆนิดนึง ครับ
ครับผมจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยมันตกไปทางท้าย
ฮะ
แอบเยอะนิดนึง ซึ่งถ้าไม่เอามาเก็บของเยอะเกินไป
อ๋อ อ่า
เอส หกสิบ ขับสนุกตอบโจทย์กว่า
ครับมันกว่า
แต่ว่าที่ต้องสังเกตเนี่ยเกียร์เกียร์ของ Volvo เป็นเกียร์ Aisin เป็นเกียร์จาก บริษัทญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ผมรู้สึกว่าความไวถ้าคุณเป็นคนชอบเล่น paddle shifter ด้วยตัวเอง
ครับ
ไม่สู้ แซด เอฟ เยอรมัน
อ๋อ
ไม่สู้ แซด เอฟ Steptronic บี เอ็ม
ฮะ
ไม่สู้ S-Tronic Audi แล้วก็เรื่องขับสี่ผมว่าถือได้ทำได้ดีนะฮะ
ครับ
ทำได้ดีอันนี้อาจจะต้องขอประสบการณ์พี่แมนนิดนึงว่าเออ Quattro เป็นยังไงบ้าง
อ่า ชอบก็ถ้าพูดถึงนะ
อืม
มันก็พี่ว่ามันคนละ
อืม
feeling กัน
คือผมว่าอันนี้ผมว่ามามองแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันใช้ได้
อ่าก็ใช้ได้
มันใช้ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบแรลลี่แบบแรลลี่แบบ
อ่า
Quattro อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาทำมานานแล้ว
คือถ้าเกิดเออซึ่งถ้าอยากได้แบบว่าเอาสมรรถนะจ๋าๆเอาใจขาสายซิ่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเยอรมันก็ยังตอบโจทย์ในบางส่วนบางนั้นอยู่
อ่า ใช่
แต่ว่าถ้าจะเอา feeling รถบ้านขับสบายสบายไม่คิดมากชาร์จไฟวิ่งได้
อ่า
สามสิบห้า กิโลเมตรนุ่มสบายเรียบภายในเครื่องเสียงดีหรูหราเหมือนกันราคาก็โอเคนะ
ใช่ อ่า อ่า โอ้โหราคานี่พี่ว่าโอเคเลยแหละ
อ่าราคาก็โอเค มาดู Volvo ได้เหมือนกันครับพี่
ใช่ถ้าอยากชมแบบละเอียดละเอียดนะครับไปชมช่องน้องเขานะครับ คาเนสครับ
ใน YouTube ครับ C A R N E S T ครับ
Facebook อ่า Facebook
Facebook ชื่อเดียวกันเลยฮะ
ชื่อเดียวกันเลย
search ได้ครับมาเจอกันครับผม
นะครับ อ่า
ก็เป็นแนวคล้ายๆว่าเออรีวิวรถบ้านรถที่ทุกคนสามารถเอออยากเข้ามาลองซื้อดูอะไรอย่างเงี้ยมาดูที่
อ่ารถบ้าน ใช้งานได้จริง อ่า
ใช่ครับ มาดูที่ CarNet เลย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องซุปเปอร์คาร์เนี่ยก็ต้องยังต้องยกให้
อ๋อ Luxman
Luxman Thailand เหมือนเดิมครับผม
แล้วครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้ครับสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับได้ขับรถเกือบทุกรุ่นของ Volvo นะครับโดยเฉพาะรุ่น S หกสิบ และ V หกสิบ ซึ่งรถรุ่นนี้ก็ถือว่าสมรรถนะนี่เหลือเฟือฮะแรงเหลือเกิน แถมยังเป็นแบบ Plug-in Hybrid อีกนะครับสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าแบบล้วนๆได้อีกนะครับ
บทสรุปของ Volvo S หกสิบ และ V หกสิบ ตามความคิดของผมนะฮะ ก็น่าใช้นะครับ เพราะมีความหรูหราทั้งมีความประหยัดนะครับ รวมทั้งราคาก็ไม่สูงมากนักเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แต่ถ้าให้ผมเลือกระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ ผมก็จะเลือกรุ่น Station Wagon ครับ นั่นคือ V หกสิบ ครับ เพราะว่ามีประโยชน์ใช้สอยที่มากกว่า และมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ